อันนี้ก็เป็น โอ้ ขาดหมดเลยอะ อะไรกัดออกวะเนี่ย ตัวเบ้อเริ่มเลย โอ้ ปลาอะไรกิน ปลาอะไรกิน โอ้ สวัสดีครับ คนบ้านนอกอยู่ในเมืองนะครับ หลังจากเมื่อวานที่เราใส่ตุ้มดักปลาครับ แล้วก็ทำเฟือกดักปลา วันนี้เราจะมายกดู แต่ก่อนยกเดี๋ยวขอเดินสำรวจดูทั่วๆก่อนนะครับ วันนี้หลังเลิกงานมาที่นี่นะ โห กี้ตกใจหมดเลยปลาช่อน โห ตัวมันเริ่มเทิ่มเลยนะ หลายตัวมากเลย ไม่รู้มันไล่กินอะไร สงสัยมีตัวไปยุ่งกับลูกคอกมัน อันนี้เป็นปลานิลนะ จนต้องหนีมาเข้าฝั่ง โอ้ ช่อนตัวใหญ่มากนะ เพิ่งเคยเห็น โอ้ย มีตัวหลายกิโลเลย เพราะปลานิลมันจะมาทางนี้หมดแล้ว เพราะว่ามันไปไล่ทางนู้นมา นู่นทางนู้นอ่ะ โอ้ นู่นทางนู้นอ่ะ กับนู่นอีกเนี่ย โอ้ย ช่อนเยอะมากเลยครับวันนี้ ต้องจัดละมั้ง เหนื่อย เป็นหวัด เป็นไข้ ดูป๋าเก็บบวบก่อนได้เยอะไหม เดี๋ยวจะเอาบวบมาให้ปลานิลด้วย อาหารไม่มีนะ อันนี้ก็เป็น โอ้ ขาดหมดเลยอะ อะไรกัดออกวะเนี่ย โอ้โห ขาดเลย โอ้ อะไรเนาะ นะขาดกระเด็นเลย กระจุยกระจายไม่รู้อะไรเข้าอะครับ ตัวเหี้ยหรือเปล่า อันนี้มันมีเข้าเปล่า เข้าพังงี้ไม่ไหวนะ โอ้โห โอ้ นี่ก็มีปลาอยู่นะ เดี๋ยว ไว้ก่อน มีน้อย เป็นไข้เป็นหวัด ฝนตกหนักเหลือเกิน อุ้ย ปลาไหล ปลาไหลติดเบ็ดหรือเปล่าเนี่ย เนี่ยมันตายนะเนี่ย ดูดิ ตัวก็เริ่มเลยปลาไหล หรือว่าปลาไหลมันกัดออกวะ นี่ก็มีปลาซิวกับอะไรวะ เอาไว้ก่อน ดูลูกคอก เฮ้ย ปลาไหลตาย โดนอะไรกัดนอเดี๋ยว เขี่ยดูก่อน หาไม้ เป็นหวัดเป็นไข้นะฮะช่วงนี้ โอ้ยตัวเบ้อเริ่มเลยอะ เนี่ย ดู ต้องออกก่อน เดี๋ยวค่อยมาตักออกตัวเริ่มเลย เสียดายเนาะไม่ตกแล้วน้ำมันไม่ค่อยไหล ไม่แน่ใจว่า ในรอบไหนอะไรที่มันจะ ไปดูตุ้มกันดีกว่า เมื่อวานปลาดุกเข้านะ มีอะไรเข้าไหมเนี่ย ไม่มี เฮ้ย ปลาดุกครับ ปลาดุกเข้าอีกแล้ว อีกหนึ่งตัว โอ้โหเป็นแผลหมดเลย เดี๋ยวเราปลาดุกไปปล่อยก่อน ปลาดุกเข้า หนึ่งตัวนะตัวไม่ใหญ่นะ เอาไปปล่อย ก่อนแล้วกันเนาะ อยู่ในกระชังก่อนแล้วกัน มันน่าดักปลาไหลยังเลย วางแถวนี้ที่เผื่อปลาไหลเข้า วางแถวนี้ก่อน ปลาไหลเยอะเหลือเกินมีซากกุ้งอยู่ มาดูในเฟือก ใช่เฟือกในรอบ ยังไม่น่าจะมีปลานะน้ำไม่ไหล ไม่มีก็ดักใหม่เนาะ ยังไม่มีนะต้องรอน้ำมันแรงๆตอนนี้ฝนยังไม่ตก อีกอย่างน้ำก็ไม่ค่อยไหลเลยไม่รู้เขาไปกั้นตรงไหนไม่รู้ยังไม่ค่อยไหลเลย น้ำยังท่วมหนองอยู่เลยนะครับดูดิ น่าจะมีปลาค้างอยู่แหละ เดี๋ยวเราหาทำอะไรกันต่อครับ ตัวเบ้อเริ่มเลย โอ้ เอาไปทิ้งก่อนครับ ไม่รู้โดนอะไรกัดตาย ตกปลาดูครับเผื่อจะหมาน ปลาอะไรกิน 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 โอ้ ปลาสลิดน้อย ปล่อยครับ ปล่อย ปล่อยในสระนู่น ตกไหมครับ ตกไหม
อ่ะ ไม่ผ่าน
โอ้ ขอบคุณครับ
จะโค่นต้นทิ้งอ่ะ
ป๋าให้
ออกลูกยังไงก็ไม่รู้
<laughs> อะไรนะ เขาเรียกอะไรนะ
มันออกลูกยังไงไม่รู้บวบเหลี่ยม
บวบเหลี่ยม
ทำไมออกลูกอย่างนี้ก็ไม่รู้งง
นี่บวบเหลี่ยมนะครับ
นี่ถอนทิ้งแล้วมั้ง
ที่ป๋าปลูก ไอเราก็นึกว่าเป็นไอ ลูกกระเจี๊ยบ <laughs> กินได้อยู่ครับ กินได้อยู่ ผัด เนี่ยลองกินดูพันนี้แล้วกัน มันไม่ยาว สุดยอด สุดยอด
ไว้ก่อนนะเราก็ไม่ผัดแต่มันกินกรุบดี เหลาเปลือกมันออกก็มันกินกรุบดี กินอร่อยอยู่ โอ้ย
ปลาอะไรกิน ปลาอะไรกิน สองคันไปเลย แวบ สองคันไปเลย กินอันไหน กินจึ๊ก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 ปลาน้อยแน่นอนเลย ปลาไม่กินเบ็ดนะฮะได้ตัวเดียว จริงๆได้มาสองตัวแล้ว ถ่ายไม่ทัน มาดูร่องน้ำที่ว่าน้ำท่วมมีปลาแน่นอนหรือเปล่า ไม่มีปลาแน่นอนเลย มันแฉะนะครับทำให้พริกมันเน่า พริกเน่าจะหมดเลย พริกก็ไม่ได้ปุ๋ยนะครับ มันรากมันแช่น้ำ ขุดไปประมาณศอกหนึ่งก็เจอน้ำแล้ว ทำให้พริกเน่านะครับ ก็เลยจะปลูกใหม่ เป็นปลูกบวบนะ เหมือนตรงนี้นะ ตอนนี้ก็ปลูกไปแล้วนะครับ ตามหลักเสาเนี่ยปลูกไปแล้ว เดี๋ยวว่าจะปลูกแซมระหว่างเสาอีกนะครับ วันนี้ก็ถือว่าไม่แห้วเนาะ ได้ปลาไปปล่อยบ้าง แล้วก็เดี๋ยวรอถ้าน้ำมาฝนตกเมื่อไหร่เนี่ยรับรองว่าได้ลุ้นแน่ครับในรอบ หรือยังไงก็มาลุ้นกันต่อนะครับ กับคนบ้านนอกอยู่ในเมืองนะครับ วันนี้ก็ขอตัวทำอะไรสักหน่อยว่าจะทำสวนต่อนะครับ แล้วเจอกันกับคลิปหน้าครับ